ญาญ่าพูดถึงบ้านใหม่ณเดชน์ สำหรับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา ได้เดินทางมาร่วมงานมหัศจรรย์เจ้าพระยา มหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์ถึงงานขึ้นบ้านใหม่ของหวานใจหนุ่มณเดชน์โคกิมิยะ ล่าสุดณเดชน์ได้ขึ้นบ้านใหม่เป็นบ้านของเขาหรือยัง เห็นแล้วค่ะ บ้านสวยมาก บ้านนี้คือพี่ณเดชน์ใช่เลยสไตล์ที่เขาชอบจะมีไม้เยอะ งานแกะสลักเยอะ งานศิลปะเยอะดีใจกับเขามากๆค่ะ ได้เวลาขึ้นบ้านใหม่จะให้อะไร พี่แบร์เป็นคนที่ชอบศิลปะมากๆ เขาชอบแต่งบ้าน ซื้องานศิลปะแต่งบ้านให้เขาไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ บ้านน่าอยู่ร่มรื่นดีค่ะ ต้นไม้เยอะดี